อ่ะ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  และ
ไอ้สัส
และ
บ้าปะเนี่ยโอ้
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
ห้องน้ำนี่เลี้ยวขวาไป
มาเป็นน้ำเลยมึงทำอะไรปะเนี่ย โอเคสวัสดีครับพวกผมคนเดินในมาตั้งวันนี้ผมจะมาเล่น Team Fortress 2กับเพื่อนนะครับแล้วก็สายไม่ต้องถามว่าทำไมเสียงผมแปลกๆพี่ทำไมเสียงแปลกๆพอดีไมค์เก่าผมเจ๊งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเพื่อน3คนครับไอ้ใบแอสเดียลนะครับไอ้ เดี๋ยวไอ้นี่ก็พูดหน่อยดิไอ้สัตว์มึงใครเนี่ยทำ
แม็ก
วลาวลาบิงบองวลาวลา
เดี๋ยวทำไมไอ้เคมันแต่งตัวแปลกๆแล้วก็ไอ้โก๊สนะครับ
ครับผม
หายแล้ว
เล่นใหม่ครับ
กูเวียน
ชื่อ
โอ้
ที่แล้วกูหลอน
ไอดีเก่าโดนแบนครับน่าเสียใจจังเลย น่าเสียดาย
ไอดีเก่าโดนแบนนะครับ
คลิปเก่าโดน report ครับ
ผมชื่ออะไรนะ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่ แน่
What's your name? What is your name?
แล้วก็อยู่
ไอ้เป็นชื่ออะไรนะ
แอสเดียว
อู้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 
เดี๋ยว
แม่ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ชื่อจริงเหรอถากรเนี่ย
ผมชื่อถาครับ
หายแล้ว
ทำไมวะ
ผมเพิ่ง ผมเพิ่งขับเพิ่มมาใหม่
ชาปาราปากอส
ครับ
เฮ้ยชาบูบ้านด้านหลังไอ้ไปด้านหลังมีชาบูชาบู
ผม
ไหน
อร่อยไหมเพื่อน
ตาย
เอ่อ
พูดถึงของกินใช่ไหม
ใครก็ได้ขอของหน่อยครับผมชื่อถากรนะครับ
ไอ้เหี้ยรอชื่อทิ้งกูอีกเหี้ย
ผมเพิ่งเล่นไม่ถึงวันหนึ่งเลยนะครับผมแค่วิหนึ่งผมแค่มาเล่นแล้วก็ออกครับ
เล่นหมอกากใช่ไหมคนชื่อถากรอ่ะเล่นหมอกากไหม
ไม่ได้
คนครับครับคือผมสิครับ
เฮลเฮลหรอครับเฮลหรอ ทำไมให้ความรู้สึกเหมือนไอ้เคเป็น
เพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่กูตัวแตก เพื่อนใหม่กูแตก
เอาใหม่ตัวแตกก็โกดดิ
อะไรอะไรแตก
โกดมันมีชาบูเหี้ย โอเคเรา
เฮ้ยเอาอีกนิดเดียวจะเช็ดได้อยู่
หายไป
ยินดีเดียว
แล้ว
เฮ้ย
อะไรกันน่ะ
ทำไมผมเก็ต
เอาได้แล้ว
ทำไมผมโดนแบ็คแสบครับ ไม่รู้เลยที่ถามก่อน
เพราะมึงกากไงครับ
มันกากว่ะเฮ้ยเฮ้ยด่ามันกากอะเพื่อน
ผมพูดอย่างนี้มาต่อยกับผมดีไหมครับ
มา เหมือนมึงเป็นคนลาวที่พยายามจะฝึกพูดไทยไปด้วย โอ้ยเกลียดป่วยกับบาเลยเป็นภาษาไทยมาหรือเปล่าครับน้อง
อ๋อจ้าจ้า
เออผมเปล่าครับผมคนเมืองลาว
เอาปกติเออ FB เอ้ยเดี๋ยวดูขอดูหน้า FB หน่อย
ได้ได้
มาดิ
แม่ผมเพิ่งหาก่อนครับ
ว่ามึงถอดกระเป๋าดิ
มองคุยแล้วครับอีมืด
โอ้โหไอ้ยี่
เฮ้ย S2P ด่ามึงไอ้เหี้ย
แม่งด่าห้อง
รู้เปล่าว่าผมลูกใครครับ
ลูกใครครับเนี่ย
ลูกใคร
ลูกใครก็ไม่รู้อีกช่างแม่ง
เอาไอ้สัตว์ไม่มีพ่อไม่มีแม่นี่หว่าเฮีย
ไม่มีพ่อไม่มีแม่เกิดมาจากกอไผ่
ก็กูถา กูถากรไงกูไม่มีพ่อไง
ไอ้สัตว์ ล้อเกมไม่พอมันล้อชื่อจริงกูอีกชิบหาย
ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่พ่อไม่อยู่ด้วยพ่อไปสวีเดนไม่ใช่พ่อไปทำผัดกะเพราใช่ไหมได้ข่าวพ่อไปทำผัดกะเพรา
ใช่ใช่
นี่ไม่ตลก
พอจะเล่นครอบครัวกันเลยเพื่อน
เออ
มึงเล่นมันจะ
แม่ง
ไอ้เหี้ยเล่นไปเรียบร้อยแล้ว
มึงกำลังพูดอยู่
เออโซเดอร์โอโดนแอสไม่ใช่แอสไตล์นี่ ไอ้เหี้ย เสียงแม่งมาปกติต่อเมื่อแม่งแต่งตัวเป็นพรีเมียมเฮ้ยชาบูไอ้เหี้ย
วลาวลาบิงบองวลา
ปอนตาย
แม่ตาย
ไหนเดี๋ยวไอ้กดไหนว่ามึงดูกูไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยใหม่เซที่ตบมันตบมันตบมัน ลาด
เล่นที่ไหน
มันลาดกู
อุ้ย
แพททิ้งไม่เต็ม
ไม่
แป๊บ
พวกนี้เต็มที่เก่งจริงเลย
เออ ตาย
มึงทำไมไม่พูดตั้งนานไอ้ใหม่กูตายก่อนเนี่ย
ไม่เมื่อกี้คีย์มันเพิ่งออก
แล้ว
ไนซ์คี
แล้วทำไมไม่กด
ฮะ
ฮะกดอะไร
ก็มันยิงไปไงมันยิงไปมึงเข้าใจไหมเนี่ย
ไปปึ๊บ
มันกดไม่ได้มึงต้องรอให้มันดีเลย์จักหน่อย
ไม่จะโอ้ว่ากูยังได้ล่ะ
ไอ้เหี้ยมันคนละกิ
ไอ้เหี้ย บ้าละ
มาจังแรดไอ้สัตว์
จังแรปแล้วน่ะ ถอยก่อน
เฮ้ยติดอู้อู้ว้าวว้าวว้าว ว้าว ว้าว กูจะอยู่ใน ประตูต่อไปจนกว่าบ่ายจะบอกว่าทางเคลียร์
อุ้ย
ถอยถอย
น่าออกมาในกรรม
จำไม่น่าออกเลย
เฮ้ย หายแล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้อูเบอร์เลยจ้ะแปส
คืนวอร์มมา
เฮ้ยไปคนละทางก่อนนะ
โอ้ไปไม่ได้กูถอย
อยู่นี่
เพลงกูต้องเล่นล็อกเก็ตไหมเนี่ย
ถ้าสติ๊กกี้มึงยิงแม่นๆหน่อยก็เล่นต่อไป
กูยิงไม่แม่นแล้วเนี่ย
อู้อู้อู้เอือก
ตอนนี้ ขอเล่นล็อกเก็ตก่อนละกัน
มีใครโผล่มาเลยเหรอ ก่อนเหรอ
เพราะยังไง demo มันก็เพราะยังไง demo มันแพ้โอเคแล้ว
เออ มันไม่มี shotgun ไง
ใช่มันมี shotgun
นี่เลย
เดโบถือ shotgun มันจะ
แต่ปืนมันแรงอะเด็ดปัญหาปืนมันแรงอะ กระสุนก็เยอะกว่า
แต่ต้องใช้แรงฟิสิกส์จ้ะมันต้องใช้หลักของฟิสิกส์ในการช่วย
ไปกูยิง engineer ตอนยืนอยู่นิ่งไม่ได้ตายละ
บังไว้มาโดนบังมีตัวเล็บบังอยู่
เฮ้ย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 เดี๋ยว
อะไร
เคลียร์แล้วนี่
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วไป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  cap จ้า cap จ้า
วลาปิงปองวลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงกู มันไปทำอะไรคนเดียวไอ้เค
ไม่ต้องห่วงบอสไม่ทำอะไรสักอย่างดิ สักอย่างดิ
ทำอยู่
เมื่อกี้กูเห็นไอ้เคไปโดนวาคีแล้วมันตาย
แต่ว่าไอ้โค้ดมันไม่ได้ปรับเป็นการระเบิดไง
เอ้าก็
เพื่อน
มึงปรับอะไรทันมึงแม่งมีทั้งระเบิดทั้งไฟทั้งกระสุนดิกูปรับอะไรทัน
ไม่ตอนกูขึ้นไปมันมีแค่ระเบิดไงโซเจอร์
เมื่อกี้เหมือนไพโลมาใช่ไหม
วิ่ง เอาวิ่ง
เพื่อนฟังนี่ ไอพ่อไปอยู่ด้วย
ไอสัตว์ หันมาซะน่ากลัวเลย เน่เดี๋ยวกูแต่งตัวให้ดูสไตล์การแต่งตัว
ไหน
วันเน่
เออเนี่ยหมวกนี่แหละ
กระจอกกระจอกกระจอก
ไอ้เพื่อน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 เพื่อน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 ไม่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 
อะไรอะไรอยู่ไหนอยู่ไหน
อันนั้นดิ ไอ้แม่งเก๋ว่ะ
ไอสัตว์
แอปนี่เขาแต่งตัวกันหมดแล้ว
โอ้โหชิบหายแล้ว
โอ้
โอ้เขาข้างนอกเลยไม่น่าเข้าไปเลย
อะไรข้างนอกเยอะอะขี้เหรอ
ขี้ปะมีขี้ไหม
ไปตรวจให้ตัวหน่อยดิ
อุ้ยอุ้ยไอ้โค้ดขอโทษครับ
โอ้
เอ้ากำ
โอ้โอ้โอ้เฮีย
หลังเลย
จะไปเอาชีวิตมึง
เรื่องเลยกด
มาไม่บอลกูเลยตูนมึงต่อเอาตูนมา
ตูด เอาซะน่ากลัวเลย อีกเฮ้ยไพโลไพโล
แอดลงไปลงไป
ลงอยู่ลงอยู่ไพโลเป่าให้กูหน่อยเฮียตัวฟ้าเนี่ย โอเค thank you God thank you ไพโล
มีเชนที่มาหนึ่ง
กระสุนใช่ไหมได้เลยจัดให้ไปคำครา นี่มันไฟ
โอเคพัง
นี่มันไฟ
แต่คือว่า creator เขาบอกว่ามันกันทุกอย่างก็จริงแต่ว่ามันไม่กันตีน
เออมันไม่กัน melee ไงเจอ
มันไม่กันตีน
เจอ Demoknight มันก็ล่วงได้ไปอูเบอร์แล้ว
เอาระเบิดมันไปเลย
มันก็ดีแล้วไง้
โอ จำมาหามึงอย่างทันใจ
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเข้าหน่อยเพื่อน
ช่วย
พยายามเข้าอยู่แต่ไอพี่ไม่กล้าเข้าไอพี่ไม่ยอมเข้าอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหนั่นเหลือ3-2แลกคิวกัน
ชิเนี่ยเจอชิเนี่ยเราต้องรีบฆ่ามันฮะก่อนที่มันจะฆ่าเรา
ใครแม่งเล่นเยี่ยวเล่นขี้วะเนี่ย
มึงก็
เฮ้ยว่างว่างเฮ้ยทางว่าง
เฮ้ยทางว่างทางว่างช่วยบุกหน่อย ไม่ว่าง
ไม่ได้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 ถ้าจะให้กูเข้าจริงต้องเอาชิไหมกู
เออ แต่รอบนี้ขอตายรอบนี้ก่อน
แต่ว่ากลัวว่ามันเป่าได้
ให้เป่าได้ยัดแค่
ระวังระวัง เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยจะยิงคอนโบให้ไปโดนโกเฉยอู้ขี้มา
เข้าไปดิจำเข้าไปเลยจำเข้าไปเลยทางโลกเชื่อกูเอาได้อยู่แล้ว ไม่ได้กินไหน
ดูดิ
ไหน
ไปเลยเพื่อนไปเลยกูเลือกมึง
ไป
ใหม่ฉันเลือกแก
มีวาคีระเบิดอยู่
พูดเป็นแบบเดมอนไปได้
โอ้โหแม่งเอาไปโล่ไประเบิด
คิวซ้อนให้ ตาย
ไม่ได้ปะ ถ้าจะเอาเฮฟวี่เข้าก็ยากอีกเดี๋ยวกูเข้าไปก่อนละ
โอ้ติ๊กกี้ผ่านไปได้ไงวะ
ครับเอาสุภาพ
คอนโบให้
อย่าลืมรีบไป
คอนโบเล็งยิง เล็งยิง
สวย
นั่นแหละ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ตาย
Farewell Feel of my crossbow
วัดอะ
What
เดี๋ยวแม็กซิน่าไทม์ motherfucker
Devil man, this is my robot penis.
Demoman takes you.
I'm so bloody strong.
What the fuck?
Hip.
นาฉันชายเบิร์ด
If you move right now, Devil Man will fuck your penis.
บราเธอร์
ไม่ต้องห่วงเพื่อนไม่ต้องห่วงเพื่อนไอ้แพทไอ้ใหม่เรามีคอมโบเพื่อน
<laughs> กูจะตายก่อนนะดิ
แพทดูแลตัวเองดีๆแพทยืนอย่างนี้ไว้ไม่ให้ spy ขึ้น
เออ
ดูข้างหลังรอบนั่นแหละระวัง snipe ตรงนู้นด้วย
เอาไงเอาไง
ระวังข้างล่างด้วย
เอานะ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้มันออกกัน เอาชี้ดิชี้
เบอร์ขี้โอ้โห เฮ้ยด้านซ้ายมาสไลด์มันออกประตูซ้าย
มาแล้วกระโดดอย่างหลังกลาง
แม่งมาเป็นคอมโบเลย
ไม่นั่นไม่ใช่กูนั่นไม่ใช่กู
กูยิงอยู่
โอ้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 เจ็บเจ็บ เจ็บที่ต้องรู้ คอนโบ
เอ้ยควายตายไปสิ
คอนโบ
ไม่ดิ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 
คอนโบ
เดี๋ยวกูไม่มีกระสุน
สปายยังไม่ตายสปายยังไม่ตาย เคสปายยังไม่ตายสเกาหลังมึงไอ้โก้ไอ้ใบ <laughs> สับสนแล้วกู
ถอยไปก่อนถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอยไปเลย
เบอร์ส อู้ขี้มา
มันมีคีมันมีคีมันมีคี
โอ้อยากจะยิงสปายไอ้เคสปายหลังมึงอีกไอ้เค
อะไรวะ
กี่ตัวแล้วนะ
อู้สามตัว
ตายตัวไอ้ตัว
แทงแทงแทงมาดิเออ
มันเยอะอ่ะ
เฮ้ยขี่ได้
เฮีย
มันเยอะกูเอาไม่อยู่อ่ะมันเยอะเกิน
แล้วกู เฮ้ยสปายหลังฐานอีกเหี้ยอีกตัวนึง
ยิงยิง
อันนี้ต้องแคปให้อยู่นะอันนี้ต้องเอาให้อยู่เอาให้อยู่
เออ
โอ้ยก้น
เอาให้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีรางวัลให้ทุกคนเลย
เอาแน่นอนเลยเว้ย
ยิง เฮ้ยแคปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ดูแลเอาดูแลให้หน่อยดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ดูเฮียอะไรล่ะแม่งแอร์บัส
มันเป้าโอ้โหเกือบแล้วเฮ้ยสไปต้องแคปอีกสไปต้องแคปอีก มันจะจิ้มกูมันจะจิ้มกู
มันจะจิ้มนมมึงเดี๋ยว
อุ้ยสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวกูว่าไปไกลไม่ได้ว่ะไปไกลไม่ได้ มันเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ฝั่งนั้นมันมี teleport อะเช็คหน่อย
เพื่อนไม่เอาไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ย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 แคปเฮ้ยกูอ๋อโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โดนใช้ยิงจากระยะไกล
ปลอดภัยเพื่อน
ตึงตึงตะตะถึงอ้อ
ปลอดภัยเพื่อนบอกเลยตอนเนี้ยปลอดภัย
ฮะมัน <laughs> ตัวใหญ่ขนาดนั้นเป็นหลบหลังนี่ไม่มีใครเห็นนี่เนี่ยอีกเหรอ
เฮ้ยรอบนี้เอาดีเอาดีเอาดี เอาดีๆรอบนี้เอาดี
เอาดีๆจะให้กูเอาดีเหรอ
ที่มันไม่มีเซนที่อยู่
มันยืนจ้องหน้าป้อมมันตั้งนานแล้วกูเห็นตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วยืนจนแม่งจะท้องอยู่ได้ยับแทนที่อ่ะ
ต้องเล่นไพโลน
ยืนจ้องจนแม่งจะท้องอยู่ได้ไอ้สัตว์
<laughs> ก็ได้ไงก็เดี๋ยวตัวกัน
ไอ้เร็วเลยจะเกิน
เดี๋ยวตัวกัน
ไอ้เร็วเลยไอ้เร็วเลยจะเก่ง ไอ้เร็ว
คิไม่ก็ยูเบอร์ อู้แตกว่ะ
เฮ้ยโอ้โหติ๊กกี้
ถอย
บอยก็ใส่
เบอร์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 
โอเคว่าปรับ เบอร์
แถบแรกเนี่ยปล่อยให้มันไปเลย ถ้าปล่อยได้
เฮ้ยไพโลหลังกูไพโลหลังกูจ้าเฮ้ยมันแย่งเลือดกูไปหมดเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงเป็นนักดูดเลือดเหรอสัตว์
อะไรวะเนี่ย
ตาย
ไซเปอร์ยิงกันทางไหนวะก็
กูจะเข้าไปหลุยเอ้ยจะเข้าไปลอย ไอ้เฮวิ่งเข้าไปลอย
บึ้ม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 
โอ้โหไอ้เหี้ย ปัก ยิงสติ๊กกี้เป่าคืนกลับมาหมดเลยสัตว์
อ่ะ
เมดิกวะนี่
เดี๋ยวดิชี้ละ
ชี้ดิ
เผาเลยเบิร์ด
เอามึง
มาละ
เป็นไงบ้าง
อยู่ไหนเนี่ย
ตายโดนสติ๊กกี้ครับ
หายแล้ว หมดเลย
หมดแล้ว
เออ เดี๋ยวเคมันจะยิงได้เหรอผ่านกองขนาดนั้น
ได้
ไม่เป็นการยิงที่ซุ่มมากมึงคิดว่ามึงเล่น Call of Duty อยู่ไงเนี่ย
จะมากี่ตัวกี่ตันก็ไม่เกี่ยงข้าไม่ว่างสิ้นข้าที่ข้าได้หมด
คอนโบ สกด ไฮโลลักเฮ้ยเฮ้ยมันมา
โอ้
ระวัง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 
อู
ไม่
ตาย
อู้สเกล
no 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 กระสุนหมด
เฮ้ยติ๊กกี้สอง
สวย
ไป
เขาใช้ไม่ไ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากพี่
ไอ้ที่ตัวหมอ
อะไรวะ
ปแล้วไปแล้วคุณ
ไปตัวเพื่อน
เดี๋ยว
ชี้ดิชี้ดิชี้
เบิ่มไหมโอ้โหโอ้โหสกอร์
ก็ดีนะ
เออดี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 
บัลลาบัลลีบิลลาบัลลาบัลลาบัลลี
เฮฟวี่มาว่ะเฮฟวี่มา อ๋อ
จะเล่นบัตรพัง ถอย
มา
ถอยอยู่ถอยอยู่ วัดเฮ้ยขอจิ้ม
ตอนแรกกะจะเล่นเอาฮา
สุดท้ายจริงจัง
ไหนก็ต้องซีเรียสเว้ย
พี่เอาให้ฮาฮาหน่อยเอาให้ฮาฮาหน่อย
เออไม่เป็นไรเพ
I have the power.
ไอ้
ราะว่ากูมีความคิดที่จะถ่าย 2แมตช์
Power of the dark side
ว้าย
อู้
ว้ายตายแล้วตายแล้วชิบหาย
นี่มันอะไรเนี่ย15 110นาทีเกว่าไอ้เหี้ย 150K
โอ้ fuck me
มาขี้ละขี้ละ I got a crit
ร้อยอะไร180 วินาทีฟุตใช่ไหม
เออ
เออ
Come here come to hell
เข้ามา
Come here little bitch
you cannot escape from death
ฮัลโหล
Come here little bitch
สวัสดีไพเลอร์ เหลืออีก 5 นาทีโอ้โห
จะไป
เขาอยากเต้นกับมึงด้วยใหม่ไปฆ่าเขาทำไม
ไม่ แอล เอาดิ
ยิง เฮ้ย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 
เฮ้ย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 แคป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 ถอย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 ก่อน
spy spy จ้ะ
ตายไหมวะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงคนเบอร์ชาร์จไอ้สัตว์
ตาย
ฮะ
ดีปะ
มีคนบอกว่า
ระวังดันมาระวังดันมา
Uber เต็มแล้วนั่นไงมันมาแล้ว
ว้า
มันบอกแกไปแล้ว
แอดอ้อมอ้อมหลังมันอ้อมหลัง
อ้อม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 มัน เออ
ตัวเองส่งเวลาส่งเวลาส่งเวลาไป
โถถ่วงเวลาไปกับโพไอโค้ดไปด้วย
Headshot แล้ว headshot แล้วเจ้านาย
หมอนี่ตาย
เยี่ยม
คอนโบ
คอสหน่อยคอสหน่อย คอสกูด้วย
เออ
thank you
ไอเฮียมัน engineer แล้วยิงจนเนี่ยเดี๋ยวไม่ระวัง headshot นะไอเฮียยืนอย่างนั้นอะ
ระวังหลัง
สปาด้วยก่อน นี่เนี่ย
กูคิดถึงไอ้นะป๊อปพันหน่อยเหี้ยเป็นแคปพอยต์ไอ้เหี้ย
เออ ขี้และ
เอาดิ
เออ cap point cap point มึงไม่กี่จุดอ่ะ
นู่นนู่นนู่นได้ได้ได้เออตายสองคู่เลย 4 3 2 1 coming to
เอ๊ะ
yeah yeah
เติม
yeah yeah
ไอ้บอลมันอยู่ไหนเพื่อน
เนี่ย
แม่งเลยมันจะหยุดหรือจะต่อ
จ้ะ
ก็ต่อเถอะมันน้อยไปไม่มีมุกเลย
ต่อ
แต่ไม่เอาแบบเดิมออก
ออกแล้วโอเค
คลิปนี้มันต้องจัดพิเศษสิวะเอาให้ยาวๆไปเลย
โอเคแล้วก็มาต่อกับแบบใหม่ครับแบบคองคิงนะครับแล้วก็มา
คิงคอง
คองคิงไอ้สัตว์
รถ รถเป็นนั่นดิหมูฮงดิหมูฮงหมูฮงอะไรมึงอ่ะ
หมอฮงหมอฮงไปหมอฮง
เหี้ยอะไรหงอคงเลยสัตว์
โมงอะไรของมึงวะ
เฮ้ยมึงเห็นจุด assassin ใหม่ไหม ดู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 
ไหน
ตรงนี้แหละไอ้สัตว์
เยส ถ้ามีคน
ไม่เห็น ไม่เห็นกูก็ควายอ่ะบอกได้แค่นั้นอ่ะ
คำหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ใหม่ไอพีดีไอแค่ไฟ
นี่ไอ้เป็นไงล่ะมึง
เยสโคตรเท่เมื่อกี้
ว้าว
เป็นไง ล่ะมึง
slow motion แป๊บ
เมาส์กูแม่งเกรงไว้สัตว์
ฮะเมาส์มึงเก่ง
กดบางครั้งก็กดไม่ติด
เมาส์มึงเก่งได้ด้วยเหรอวะ
เอาบางครั้งแม่งก็กดไม่ติดอ่ะเฮีย
เมาเกร็ง
เมาส์เก่งเลย
มีแต่มือเกร็งเฮ้ยแพทเบาๆนะลูกเดี๋ยวมือเกร็ง
เขามีแต่ ไอสัตว์ยังไม่ ยังจำได้อีกเลยเฮีย
ขอ
ชุลมุนไปหมดเลยเฮีย
ให้มึงตายเลยสัตว์ขอมึงอูเบอร์ดรอป10 ชาติเลยสัตว์
ทำไมมันตอบแล้วนะเพื่อน
มัน drop ไปสองครั้งแล้วเนี่ยเฮีย
อ้าวกำ
ให้มึง drop 10 ครั้งเลยสัตว์
หรือว่ามันมา
เหมือนเลยอ่ะ
เอาครับ แต่เดียวดอกค่ะ
เป็นแก
What the fuck that shit
คนยี่ว่าด้วย
อะไรวะ
โอ้นี่ชื่อว่า
What is
คนนี้ชื่อว่า ไดกี
วาตาชิวะ
โอ้ดีจัง
โอ้
มีเครียดเลย
อุ้ยเหี้ยเลย
ตายจบแล้ว
โอ้ดีว่าได้
โอ้จบแล้ว3 นาที
โอ้ดีจัง
เหี้ยหลอนนี่สัตว์
ออก
หมายได้คุกกี้ไลน์กับไอเคดิ
ไม่
ทำไมวะ
เกลียดเล่นจะเอาจะหนีข้างั้นหรือไม่มีทางงั้นหรอก ไม่มีวันนั้นหรอก
You cannot escape from death
มันทำอะไรกันเขาสองคน
ไม่รู้ไม่ยิงกันไม่โดนสักทีกูก็เหมือนกัน
เด็กช่างตีกันไงเฮีย
จ้างตีกันประแจวะ
ข้างบนไอ้มืด
เอ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮียเจ็บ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 
มา
ไว้
ติ๊กกี้สัตว์
ไม่ พี่มึงเหยียบขี้
เอาเกียร์ขี้วะ
ไม่พี่
ขี้ช่างแม่งเลยเฮีย
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยช่วยดิ
ช่วยอยู่เนี่ยอ่ะเอาอูเบอร์ไปเลยแต่ช่วยมึงแล้วเนี่ย
เออเฮียช่วยอย่างเงี้ยเออเนี่ยไม่มีประโยชน์ขึ้นมาหน่อยเมื่อก่อนเคยมึงไม่มีประโยชน์หาอะไรกับใคร
มึงด่ากูว่า useless เลยเฮีย
เออมึงโคตรเลย
อู้โกคูซะด้วยโกคูเซนไป
โกคู
โกคูเซนไป ชิบหายโงกุลกูเฮ้ยสปาย
ดูหน้าดิดูหน้า
ว่าไหน
เออ
ไหนโกคูเซนไปขอดูหน่อยดิ วัน ไอ้เหี้ยโงกุลแม่งเปลี่ยนไป เฮ้ยด้านบนด้านบนด้านบน
โอ้กูเซ็นไปฆ่ากูตาย
ฮะ โกคูเซนไปข้าม
มึงยิงมันยังไงวะเนี่ยไอ้สัตว์เออเหี้ย
มึงโดน
ตายสักทีมืด
เออไอ้เหี้ยเหี้ย
เวลาจะเรียกผมคุณต้องเรียกว่าอะไรวะคุณพี่เหรอวะ
ตายหรือเปล่าตายหรือเปล่า ไอ้
วะ
เฮ้ยทำไมโซเจอร์มันเยอะจังเลย
ยอโซเจอนะ
รอโซเจอร์นะเห็นไหม
เฮ้ยสปายหน้ามึงไอ้เค หลังเนี่ยได้เนี่ย
ให้มันอยู่ตรงหน้าหลังกูด้วยแทงมัน ถอยถอย
ไอ้เชี่ยโดโซเดอร์ไอ้เคอย่าแย่งกันกู
โอ้ยเด็กตก
เฮ้ยสัตว์มึงคิดว่าจะกูจะเป็นกาชิบูชิไอ้เหี้ย
ได้ยินเขาว่าเด็กเรา
ใช่ โอแมน
เอ้า
วัด
อะไรเพื่อน
คือสรุปว่าเมื่อกี้มันได้ยินเสียง
โอ้กูเซ็นไป ไป
โอ้ถอย
โอ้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 เผารัวๆคอนโบให้อยู่
ไปเจ็ด
อุ้ยมึง save กูแพทมึง
คอนโบ
save กูมึง save กูแพท
โอ้แต่กูจะตาย โอ้เดี๋ยวเมื่อ
มึง save กู
กี้เกิดอะไรขึ้น
มากมาก
เดี๋ยวเมื่อกี้
ยิงช็อตมาก
กูไม่ได้ตั้งใจยิงคอนโบใส่มือเลยนะเมื่อกี้ ยิงไปแบบ
มึงยิวกูได้เออมึงช่วยกูได้
เฮ้ยสไปหลังไหมสไปหลัง
ตอนนั้น มันเยอะไหมมันเยอะไหมมันเยอะทั้งเยอะทั้งกว้างเลย
เยอะเยอะ เยอะด้วยแบบกว้างด้วยหลายมีอยู่หลายที่ด้วยไอ้นี่ก็เก่งด้วย
เก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือด
เดี๋ยวขอทางสุดอ้า มันแย่งเลยกู
โดน
รีบปลุกรีบไปดีกว่า
เสียใจมากอ่ะ
ฟ้ามาอยู่แคปท้ายเนี่ย
ลงมาลงมามีตัวลงมา
สเกลมาโซเดอร์มาอีก สไปก็ลา
ที่กำลังสร้างที่กำลังสร้างที่กำลังสร้างอยู่นั่นแหละ
กำลัง support อยู่
ยิงยิงยิง support ช่วยหน่อยโซดาจำมาหาพวกเรามันจะยิงกู โอ้โหอู้ได้ช็อต
เพื่อน เดียวอีกนิดเดียว
support อยู่ support อยู่
เฮ้ย เคลงไปเลยเคลงไปเลยเคลงไปเลย
เค อีกนิดเดียวเอง
อีกเค
อ๋อยา เอาจริงนะเมื่อกี้ถ้าไอเคยิงภาพโอ้โหออกไปเพียบเลยไม่พอไอเคแคปได้
ถ้ายิงพลาดนะมึงขายไอดีแล้วไปสมัครไอดีใหม่เลยเนี่ย ไม่ต้องเล่นแล้ว TF เนี่ย
ด้วย
แล้วก็เดินออกมาเหมือนเมื่อกี้อะไรนะผมชื่อนากรของไม่ใช่อย่างนั้นอะ
โอ้โห
ใช่เลย
อารมณ์ F2P
ใช่เลย
อย่างนั้นเลยวะ
ใช่เลย
ใช่เลยใช่เลย
โอเค เคที่เดิม support ที่เดิมได้ไหม
ไปดูกันไป
เอ๊ะเอ๊ะ
เป็นอะไร
กำลังไปกำลังไป
โอเคเราบุกไปแล้ว
กูยังเร็ว กูมาถึงแล้วมาถึงจุดกูแล้ว
หลังมึงหลังมึงเพื่อนไปด้วย
เฮสคาลาเฮสคาลา
พื้นมัน
ข่มขืนมัน
ยิงใส่ซีมุน
มาแล้วมาแล้ว
อู้อู้อู้เจ็บ โคตรเจ็บ
กูยิงไม่ได้มุมยิง
แตกเลย ตาย
เฮ้ยโอ้ติ๊กกี้เฮีย เอาไอเคโดนฆ่าตาย
คนตาย
หน่วย support ตาย
ทำไมถึงต้องแบบตาย
On your own now my friend On your
กูปวดกระบาลกับเพื่อนกูมากเลย
ไหนวะ
แม่ง คือ demo อ่ะมันอยู่ฐานประตูใช่ไหมต้องทำอย่างเงี้ยแพทเนี่ย
ใช่ อ๋อ
แล้วมันก็ทำอย่างเงี้ย
พี่มันก็เห็นนะอย่างนั้นนะ
ก็คือทำอะไร
เจอวาง sticky trap ไงเฮีย
โอ้ย ไม่ได้นะครับ F2P F2P เนาะ F2P อย่าไปด่าเขา
เพื่อน
เราก็เคยผ่านมา
เราก็เคยผ่านช่วงนั้นมา
โซเจอร์แบทแมนเป็นโซเจอร์
<laughs> มันคือ soldier
เร็วเร็วเร็ว มันนั่นแหละ
เพื่อนเพื่อน
good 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 ไปเลยตัวนึง demo หลังกูวาย scout สองตัวโอ้ดิกกี้เฮีย
โอ้อยู่
มากูคนเดียวกูแหละสัตว์มึงมา
เย็ด
มันเลย
รอบนี้ไอ้โกดว่ะ
ทำไมไม่เป็นกูตลอดทำไม
support เดี๋ยวเจ็บ
เพื่อน
กูต้องตายก่อนตลอดทำไมกูต้องแบบ
โอเคครับก็ขอ
โอเคแล้วจบ
สำหรับ
เป็นไป
What the fuck โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบายเพื่อนนี้ครับ
มึงกลับมาเล่นเดี๋ยวนี้ไอ้ลูกเหี้ยมึงกลับมาเล่นเกม
เดี๋ยวกูไม่ใช่ลูกมึง
ไป กูเหนื่อยแล้ว
มึงอะพ่อบ้านไอ้สัตว์มึงมานี่เลย
I'm not your father I'm not your son.
<laughs> I'm not your son.
I'm not your son. No, I am your father.
<laughs> โอเคไปแล้วครับก็ขอบคุณที่รับชมครับบายครับ
Your